สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ พอดีว่ามีคนขอเขามาหลายเหลือเกินนะคะว่าพี่อิ๋วคะรีวิววัวที่คอกให้ดูหน่อยค่ะพี่อิ๋วคะวัวที่คอกมีกี่ตัวคะหนูอยากดูจังเลยวันนี้พี่อิ๋วสิพาไปเบิงค่ะ ไปค่ะ เริ่มจากตัวแรกละกันนะคะ บักจ้อยค่ะ ลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนนะคะ ตอนนี้อายุหนึ่งปีก็กว่าแล้วค่ะนางเป็นลูกของหนุ่มอลังการ ส่วนแม่นางคือแม่เบลล่านะคะ พึ่งสวนสะพายไปมันหมาดค่ะ สวนเข้าแล้วกะ รอได้หรอพี่น้องดูโตเป็นหนุ่มนะคะ ใจเอ้ย ใจครับ ใจใจ กินใบไผ่มาสนใจเลยนะคะ จอย จอย <laughs> นางเป็นหลานของเจ้าสั้นนะคะ สายขาว ใจเอ๋ ใจครับ กินอะไรอร่อยไม่สนใจเลย แซ่บบ่จอย แซ่บอยู่ครับแม่ เฮ้ยปูเอาไม่ลากินสุดยอดเลย เออเออกินหลายๆเถอะนะไปแล้วเดี๋ยวไปหาแม่เบลล่าเด้อ ครับครับบ๊ายบายครับ ส่วนนี้คือแม่เบลล่านะคะ ตอนนี้อายุได้ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้าเดือนแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ท้องห้า <laughs> ท้องกับตันได้ประมาณแปดเดือนนะคะ ต้นเดือนกรกฎาคมนางกสิคลอดแล้ว รอชมลูกกัปตันนะจ๊ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะ โอ้ติดติดติดโอ้ยหนอเมือง กินใบใหม่ไปก่อน เอา <laughs> นางเป็นลูกของขุนล่ามด้วยค่ะพี่น้อง เป็นงวดตนแรก ที่ผิวสื่อเขามานะคะ หลายคนถามว่าหลังนางคือแอนแท้ที่หลังนางแอนกันย้อนว่านั่งมีลูกนะคะ มีลูกสองแล้ว เป็นธรรมดาของงัว ตั้งท้องนะคะ หลังเดี๋ยวสีแอนแบบนี้มีลักษณะผอมๆจักหน่อย เป็นทรงของงัวที่ให้ลูกดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปอีกคอกนะจ๊ะ อ่ะละค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ยูสิพาไปอีกคอกหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ห่างกันจักหน่อยนะคะ ห่างกันหลายเติบงัวว่าสามารถมองเห็นกันได้ มีเทื่อหนึ่งค่ะนั่ง นั่งพงวุ่นนะคะ นั่งออกคอกแล้วย่างมาหาหมู่อยู่คอกนี่นะคะ หูย สามารถจำได้เสย เพราะว่าตอนนั้นนางเคยอยู่คอกนี่นะคะ มาแล้วจ้า บ่แม่นไก่นะคะ นี่คอกหนึ่ง คอกนี่ น้องเบลเอ้ย คอกนี้น้องพงวุ่นกับ ลูกสาวอยู่นะคะกับขวัญข้าว คอกนี้สิออกมืดๆแน่ด้วยค่ะ โอ้ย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  ว่าไง เอ้ยกระโดดกระโยงคงเงง เริ่มจากน้องขวัญเข่าละกันค่ะ ขวัญเข่าอายุได้สองเดือนกว่าแล้วนะคะ ขี้ดื้อใหญ่นะคะคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ <laughs> ขี้ดื้อสุดๆเลยนะคะ ตาเอ๋ ขวัญข้าวขวัญข้าวนั่งเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะคะ กับแม่เบลล่า เอ้ย นั่งเลยสิหยอกอีกกับแม่ผงวุ้นนะคะ นางสวยมากเห็ดตุนอยู่อยู่พี่น้องโอ้ย สีก็งามนะคะ อ่ะอีกตัวหนึ่งแม่ผงวุ้นอยู่ข้างในนะคะ ผงวุ้นตอนนี้อายุประมาณ สองปีกว่าๆนะคะนางได้ลูกตัวหนึ่งแล้วก็คือน้องขวัญเข่าตัวนี้นะคะ เป็นลูกของ เอช เค ห้าสองศูนย์ค่ะ ตอนนี้นางกำลังตั้งท้องกับออกฟอร์ด ของโชคเนรมิตฟาร์มนะคะ ซึ่งเป็นเมียตัวแรกของออกฟอร์ดที่เขามาอยู่ในไทยค่ะ เราก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะคะว่าสิติดบ่เดี๋ยวสิรอ ตรวจท้องอีกเทื่อนึงนะคะ เออเออ หมดกัด <laughs> ขวัญข้าว นี่เร็วมาปิดคลิปเพื่อนๆหน่อยเร็ว มาเร็ว สำหรับงัวของพี่อิ๋วนะคะก็มีทั้งหมดสี่โตค่ะสำหรับตอนนี้เนาะในอนาคตพี่อิ๋วก็สิมีงัวหกโตถ้า ขวัญข้าวใหญ่ขึ้นนะคะอนาคตก็สิมีเจ็ดแปดเก้าโตค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ไปละบ๊ายบายก่อน เนาะหอมแก้มกันก่อน หอมแก้มกันก่อน อุ้ย <laughs> ฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆจากพี่อิ๋วบ๊ายบายค่ะ ขอตัวไปเล่นกับขวัญเขาก่อนน่าฮักเหลือเกิน